สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่ใช้ Galaxy Y นะคะแล้วมีปัญหาเรื่องเครื่องค้างนะคะ มันจะมีวิธีแก้สองทีนั่นคือถอดแบตแล้วกลับมา restart เหมือนเดิมได้ แต่กับอีกแบบหนึ่งก็คือ restart ไม่ได้ นั่นก็คือเราจะต้องแฟลชรอมนะคะ วิธีการแฟลชรอมเนี่ยก็ก็นี่นะคะ กดปุ่มลบ กดปุ่ม reset แล้วก็กดปุ่ม home นะคะ พร้อมกัน พอกดปุ๊บนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ต้องไปหาโหลดโปรแกรมที่สำหรับไว้ลงรอมของตัวเองนะคะ ก็กรุณาโหลดให้ตรงกับเครื่องด้วยนะคะ อย่าโหลดรอมมั่ว นี่นะคะ เปิดเปิดโปรแกรมออกมา แล้วเราก็ต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดกดลบก็คือ cancel ถ้าเกิดกดบวกก็คือไปต่อนะคะ ก็กดบวก ทีนี้นะคะ เราก็รอให้มันขึ้น ซึ่งเวลามันขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็เลือกให้ครบนะคะนี่นะคะ กรุณาเลือกให้ครบด้วยนะคะก็ดูนะคะ ว่ามันตรงกันหรือเปล่านะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เมื่อเราเลือกครบแล้วตรวจครบปุ๊บ เป็นนี้ปั๊บนะคะ แล้วก็กด start เลยค่ะ พอกดสตาร์ทนะคะ ก็จะเห็นสังเกตเห็นนะคะ ตัวมือถือเนี่ยจะเป็นแถบฟ้าๆใช่ไหมคะ เราก็รอจนมันโหลดครบนะคะ ก็จะได้เครื่องใหม่ เหมือนเครื่องใหม่เลยค่ะ กลับคืนมา นี่คือวิธีการแฟลชรอมแบบ ง่ายๆนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถโหลด โหลดรอมมาใช้นะคะ ด้วยการพิมพ์ว่าการวิธีการแฟลชรอม Galaxy Y นะคะ แล้วก็โหลดมาโหลดรอมมาให้ตรงรุ่นนะคะของตัวเองค่ะ แค่นี้ก็จะได้ค่ะ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะรันขึ้นมาเอง นี่ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้าง ก็ไม่มากนะคะ ก็จะได้แล้วนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็นี่ค่ะ ก็กลับมาแล้วนี่ นี่เห็นไหม ได้เครื่อง นี่ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ ก็ ก็หวังว่าทุกคนที่ติด ที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ค่ะ